Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious.
Bonjour à tous สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ Monsieur Tee in Paris นะฮะ วันนี้เนี่ยเราพามาเดินกันที่ โบสถ์ที่อยู่บนภูเขาที่ชื่อว่า Sacré Cœur นะครับ ก็คือแปลเป็นไทยว่าหัวใจศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ทีนี้เนี่ยโบสถ์อยู่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แต่เราเดินทางมาด้วย metro นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่พอจะเดินไหวนะก็เดินขึ้นมาตามบันไดนะข้างๆนะครับออกไปจาก metro เบอร์ 12 เนี่ยเธอก็เดินขึ้นมาได้เลยนะฮะ แต่สำหรับคนที่เดินไม่ไหวนะฮะก็มีกระเช้านะครับอยู่ข้างล่างเหมือนกันก็มีบริการกระเช้าขึ้นไปเกือบจะถึงตีนโบสถ์เลยนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะตามมา โอเคนะครับ พอเราเดินขึ้นมาจากบนเนินเนี่ยเราจะเจอพวกร้านกาแฟนะร้านนั่งชิลนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นลานนะครับ พวกศิลปินเขาจะมาวาดรูปนะตรงนี้เดี๋ยวตามผมมานะครับ ก็จะเป็นลานนะฮะ ตอนช่วงซัมเมอร์เนี่ยก็จะมีร้านอาหารด้วยนะฮะเท่าที่จำได้นะฮะตอนคริสต์มาสก็มีตอนคริสต์มาสก็จะมีร้านอาหารนะครับ มาเปิดตรงนี้ โอเคนะครับ เมื่อเราเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ เราก็จะเจอร้านอาหารนะฮะคาเฟ่นะครับลาน ศิลปินนะที่มีวาดรูปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะมีร้านทั่วไปนะฮะร้านขายของชำร่วย ขายงานศิลปะก็มีนะฮะ แล้วก็จะมีร้านนะฮะมุมนี้เลยนะฮะชื่อร้านเลอคอนซูล่านะครับ เป็นร้านที่นักท่องเที่ยวจะต้องมาถ่ายรูปแล้วก็เห็นเป็นทางเห็นร้านขายของซึ่งเป็นมุมที่ดีมากเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ว่ารูปจะออกมาเป็นลักษณะไหนนะฮะ ร้านขายเซรามิกนะฮะเราไปดูกันหน่อยไหมไป ร้านขายเซรามิกนะครับ เครื่องเซรามิก ดู ครับงานสวยงามนะฮะ อีกร้านหนึ่งนะครับที่แนะนำเลยนะฮะคือร้านนี้นะฮะคือ นั่งทานกาแฟนะฮะซึ่งข้างในเนี่ย ตกแต่งสวยงามมากออกแนวคลาสสิกนะฮะดูโบโบหน่อยๆนะฮะตามซอกซอยต่างๆเนี่ยคุณสามารถจะถ่ายรูปได้หมดเลยนะฮะ มันสวยทุกซอกซอยนะครับแล้วก็ มันจะมีเอกลักษณ์นะฮะซึ่ง ร้านขายของชำร่วยเยอะมากนะฮะคาเฟ่เยอะมาก นะครับ แล้วก็ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะ นะครับ ไวน์ร้อนไวน์ร้อน อากาศดีมากเลยนะครับวันนี้ นั่นครับเห็นไหมนั่นครับคือโบสถ์นะครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกันนะฮะโอเคนะครับอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมถ่ายรูปนะฮะก็คือมุมนี้เลยนะฮะก็จะเห็นฉากหลังนะครับเป็นโบสถ์นะฮะแล้วก็จะมีรถไฟนะครับ ซึ่งมาจอดอยู่นะฮะก็เป็นเราสามารถที่จะขึ้นได้นะฮะก็นั่งวนไปเรื่อยนะฮะ นี่เรามาดูนี่ของเด็ดอยู่นี่มาดูตามของเด็ดนะครับ ข้างในนะฮะ อันนี้คือโบสถ์นะฮะข้างในเนี่ยจะมีขายช็อกโกแลตร้อนกับไวน์ร้อนนะครับตามมาดูกัน เอ้า วันนี้ขายด้วยนะครับมาเลยดีกว่าลองมาชิมกันเลย Bonjour. Un one show s'il vous plaît.
Yes, which size?
C'est bon? Oui.
Big one?
Oui.
Yes. That should be fine. Yes.
Regarde, s'il vous plaît.
Yes, here. You can go.
Merci beaucoup. Bonne journée. นี่นะครับดูนี่ดูก่อน นี่เห็นไหม ไวน์ร้อนนะครับ นี่น่าจะเป็นเครื่อง ทำไวน์ หรือเปล่า เฮ้นี่เป็นไงล่ะ ตอนแรกคิดว่าขายเฉพาะ ช่วงคริสต์มาส ปรากฏว่ามียาวเลย โอเคนะครับสำหรับโบสถ์ Sacré-Cœur นะครับหรือว่าโบสถ์ขาวนะฮะที่คนไทยเรียกกันนะฮะ จะตั้งอยู่บนเขาที่ชื่อว่า Montmartre นะฮะ ทีนี้เนี่ยสำหรับคนที่อยู่ปารีสเองเนี่ย ถ้าเกิดว่าต้องการอยากจะเที่ยวแนวคล้ายๆจะเป็นต่างจังหวัดหน่อยๆนะฮะที่นี่เนี่ยเหมาะมากนะฮะอย่างที่เราเดินผ่านมานะก็จะเห็นบรรยากาศมาสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งคล้ายๆกับต่างจังหวัดนะฮะสำหรับความคิดของผมนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคนที่เดินไม่ไหวเนี่ยนะครับก็จะมี บริการนะครับ นี่รถรางก็ประมาณคนละ1ยูโรกว่าๆราคาเท่ากับ ตั๋วเมโทรครับ ทีนี้เนี่ยพอขึ้นมาแล้วนะฮะเราก็จะเจอนี่ เห็นไหมโบสถ์ก็จะอยู่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยคือจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะฮะที่สวยมากเพราะว่าปกติเนี่ย ก็จะมีรถไฟนะครับที่มาจอดอยู่ตรงนี้เราก็จะถ่ายรูปก็จะเห็น รถไฟด้วยแล้วก็จะเห็นฉากหลังเป็นโบสถ์ชัดๆนะฮะ นี่นะครับบางคนนะฮะก็ นอกจากจะเดินขึ้นมาแบบเรานะฮะซึ่งเดินทางที่เราพาขึ้นมาก็คือขึ้นเขาทางข้างหรือว่าขึ้นตัว funicular นะหรือว่ารถรางเนี่ยก็อีก option หนึ่งฮะหรือคุณจะเดินขึ้นมาเลยจากข้างล่างขึ้นมาตามทางสวยๆนี้ก็ได้นะฮะแต่ว่า ข้อควรระวังนะฮะคือทางนี้เนี่ย จะมี พี่ๆนักล้วงกระเป๋าอยู่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะฮะที่เราเห็นบ่อยๆเลยก็จะเข้ามาถามนะฮะแล้วก็จะมีถามว่าเฮ้ย คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม Do you speak English ถ้าเห็นแก๊งนั้นก็ชัดเจนแล้วนะว่าใช่แน่นอนนะฮะเพราะเขาพยายามจะดึงความสนใจของเรานะฮะ ไปที่คนนั้นแล้วก็จะมีเป็นทีมงานของเขาเนี่ยมา ล้วงกระเป๋าเราหรือว่าหยิบโทรศัพท์มือถือเรานู่นนี่นะซึ่งก็ คงจะเคยได้ยินมาบ้างแหละนะฮะสำหรับคนที่มาเที่ยวที่นี่แล้วเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้นะฮะ โอเคส่วนตรงนั้นเนี่ยก็จะเห็นเป็นวิวนะฮะปารีสนะฮะ กว้างๆเลย นะครับ ตึกมองพานาสนะฮะอยู่ตรงนู้นนะฮะ ตรงนี้ น่าจะเป็นโอเปร่าไหม นะฮะแล้วส่วนข้างหลังนี้ซึ่งโดนตึกบังนะฮะก็จะเป็นไอเฟลนะฮะซึ่งเราสามารถมองเห็นไอเฟลได้แต่ว่าเราต้องขึ้นไปชั้นหนึ่งก็คือข้างบนนะตามมาเลยดีกว่า แดดดีมาก และสิ่งหนึ่งที่เราชอบ ตอนหน้าร้อนนะฮะ เราก็จะชอบทำอาหารมาปิกนิกนะฮะก็คือมานั่งตาม บันไดหรือข้างล่างก็จะมีเป็นคล้ายๆเป็นเนินหญ้านะฮะให้เราสามารถนั่ง ทำกับข้าวมากินนะฮะหรือบางคนก็ซื้อนู่นซื้อนี่มากิน แต่วันนี้อากาศดีมาก แล้วลุงข้างๆนะฮะ ลุงนี่อยู่ตลอดอยู่มาไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับ ลุงหุ่นนะฮะลุงหุ่น โอเคนะครับสำหรับจุดนี้เนี่ยจุดบันไดเนี่ยตรงข้างหน้าเลยเนี่ยก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งสำหรับ มุมถ่ายรูปนะฮะที่สวยนะครับรอบรอบมองมานะฮะ ซึ่งคนจะเยอะนะฮะก็มีเสน่ห์อย่างหนึ่งนะฮะคือ บันไดมนุษย์ <laughs> ที่ครับบันไดมนุษย์เต็มไปหมดเลย นะโอเคนะฮะ โอเคนะครับส่วนถ้าเกิดใครมาแล้วอยากจะขึ้นโดมนะฮะก็ไปทางนี้นะฮะซึ่งก็จะมี ค่าตั๋วนะฮะขึ้นสำหรับผู้ใหญ่ก็7ยูโรนะฮะ เด็กก็ถูกลงมา ส่วนถ้าเกิดใครจะเข้ามาโบสถ์นะก็ฟรีนะครับ มาตามมา ครับอันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับเดี๋ยวมาดูนะว่าเราจะได้ทำบุญไหมนะฮะ โอเค อันนี้น่าจะ work Yep ฮัลโหล ไม่ออกครับ โบสถ์นี้เวลามีพิธีนี่คนเยอะมากนะตอนที่เรามาตอนนั้นคนแน่นเยอะมาก โบสถ์ใหญ่มาก โอเคนะครับหลังจากที่เราออกมาจากโบสถ์เนี่ยมันก็จะมีมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งครับที่ อยู่ข้างๆโบสถ์นะฮะซึ่งเราเดินออกมาเราก็จะเจอนะมุมก็เป็นอย่างนี้นะ คือก็จะเห็นเป็นซอยตรงนี้นะครับ แล้วก็ฉากหลังก็จะเป็นโบสถ์ขาวนะฮะ สวยงามอีกแบบนะฮะ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญสำหรับ นักถ่ายรูปนะฮะ โอเคนะครับจุดถ่ายรูปยอดนิยมอีกจุดหนึ่งก็คือจุดนี้เลยนะครับกำแพงนี้ซึ่ง ช่วง ปลายฤดูใบไม้เปลี่ยนสีหรือปลายฤดูออทัมเนี่ยฮะก่อนที่จะเข้าหน้าหนาวครับก็ช่วงประมาณตุลาจะมีเวลาประมาณแค่1อาทิตย์นะฮะซึ่งกำแพงเนี้ย ทั้งหมดเลยจะเป็นสีแดงนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันคือหน้าหนาว ใบไม้ทุกอย่างก็ร่วงหมดนะครับ เพราะฉะนั้นคุณมีเวลาแค่1อาทิตย์ ตอนเดือนตุลาที่คุณจะมาถ่ายรูปและได้วิวสวยๆตรงนี้เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนะฮะว่าหน้าตาเป็นยังไงแต่สวยมากนะครับจะเป็นสีแดงทั้งหมดเลยทั้งกำแพงเลยโอเคนะครับอีกจุดหนึ่งที่สวยเนี่ยก็คือจุดนี้เลยนะฮะ ซึ่งถ้ามองไปทางนี้เนี่ย ก็จะเห็นร้านลาเมซองโรสนะฮะ แล้วก็เห็น โบสถ์ขาวข้างหลังนะ ซึ่งที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือหนึ่งในฉากของหนัง เรื่องเอมิลี่ซีซั่นแรกนะฮะ ถ้าทุกคนจะจำกันได้ ฉากที่ มีที่นอน ใช่ไหมอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะเป็น ฉากหนึ่งในหนังนะครับ อีกจุดถ่ายรูปที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือร้านนี้เลยนะฮะชื่อว่า Le Moulin de la Galette นะครับ ซึ่งจุดเด่นเนี่ย จะเห็นชัดเจนเลยนะฮะเป็นกังหันใหญ่โต นะครับ อยู่ข้างบน แต่ประวัติความเป็นมาคร่าวๆเนี่ย คือร้านเนี้ยสมัยก่อนเนี่ย จะเป็นสถานที่สำหรับคนที่มาเต้นรำกันนะฮะซึ่งก็จะมี ศิลปินนะฮะ นักวาดภาพต่างๆนะฮะก็จะมานั่งกันที่ ร้านนี้นะฮะซึ่งภาพที่โด่งดังมากเกี่ยวกับร้านนี้นะฮะชื่อว่า Dance at Le Moulin de la Galette นะครับวาดโดยเลนัวนะฮะภาพนี้เนี่ย จะอยู่ที่ museum ที่เราจะพาไปอาทิตย์หน้านะฮะ สวยมากนะครับ เรายังมีภาพ ที่ระลึกคล้ายๆภาพที่ระลึกอยู่ที่บ้านนะฮะอยู่ที่โต๊ะกาแฟนะครับ สวยมากเรามาดูกันใกล้ๆนะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็พอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันกับ EP ถัดไปนะฮะ ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.